ออกเดินทางกว่า ห้าร้อย กิโลเมตร เพื่อค้นหาความมหัศจรรย์ สวัสดีครับชาวมหัศจรรย์ทุกท่าน วันนี้ผมขอพาทุกท่านเดินทางไปพร้อมกัน สู่จังหวัดพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ เพื่อค้นหาความมหัศจรรย์ที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กต่างๆ เนื่องจากจังหวัดพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ยังไม่เคยเข้าร่วมแนวคิดโครงการมหัศจรรย์สื่อสร้างสรรค์ ทางเรากลุ่ม วี ไอ พี จึงต้องการขยายแนวคิดไปยังจังหวัดดังกล่าว โดยในครั้งนี้เราได้นำบรรยากาศของการเดินทาง เพื่อให้ท่านได้รู้สึกถึงการเดินทางไปพร้อมกับเรา อีกทั้งยังพาให้ท่านได้ไปพบกับประเพณี วัฒนธรรม และความเป็นอยู่ของคนจังหวัดพิษณุโลก อย่างที่ท่านได้เห็นประเพณีทอดผ้าป่าทอดกฐิน เป็นสิ่งที่คนในชุมชนของจังหวัดพิษณุโลกให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นการเต้นการร้อง เพื่อสร้างบรรยากาศให้คลึกครื้นในการทำบุญ และเราได้ไปเจอคุณทวดที่กำลังให้น้องอ่านหนังสืออยู่ด้วย นอกจากนี้เรายังพาท่านไปลุยป่าลุยสวน เข้าสวนยาง เข้าสวนข้าวโพด เพื่อให้ท่านได้เห็นวิถีชีวิตของคนที่นี่ อันนี้น่ามหัศจรรย์มากครับ เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่น ที่เขาแขวนกับข้าวไว้เพื่อกันมดกันแมลง นอกจากสวนยาง สวนข้าวโพด ยังมีสวนมันสำปะหลังที่คนในพื้นที่ปลูกกัน และนี่ถือเป็นจุดเริ่มต้นของการเดินทาง ถ้าท่านไม่อยากพลาดบรรยากาศของการเดินทางครั้งต่อไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ